สวัสดีครับ พบกับช่วงของเรากันเช่นเคยนะครับผมกับช่วงแบกคิวขึ้นดั้งนะครับก็เป็นการเล่นกันสดๆนะครับแล้วก็สอนกันสดๆนะครับโดยใช้ระดับหมู่บ้านนะครับอันนี้ผมเล่น ไอ ดี Fit Stop นะครับ ไอ ดี สอง สองคิวนะครับปะทะคนเกาเกาหลีสองคิวเช่นกันนะครับผม อ่าโอเคก่อนที่เพื่อนจะรับชมเกมนะครับฝากเพื่อนกดไลค์ด้วยนะครับกด Subscribe อย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ สำหรับเราด้วยนะครับผมถ้าใครอยากสนับสนุนช่องเราได้ที่ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับผม โอเคนี่เขาเล่นที่จุดดาวสองจุดนะฮะส่วนผมเล่นจุดสามสี่และจุดนี้นะครับอันนี้ก็ตาม ตาม ทฤษฎี เอ ไอ นะครับแล้วโปรกระดังเขาได้อธิบายไว้นะครับว่า เอ ไอ เนี่ยเขาบอกว่าไม่ว่าจะเล่นโจสกิหนีบหรืออะไรแล้วแต่นะครับไม่ดีหมดเลยนะฮะ เม็ดที่ดีสุดคือการเล่น ช้อนล่างนะครับโอ้ ครับทีเนี้ยสีดำเลือกปากเสือนะครับอย่างนี้เราสามารถทิ้งมือได้นะครับต่อให้เขาเล่นตรงนี้ออกมาเราก็ยังสามารถที่จะ นั่นได้อยู่ทีนี้ผม มีทางเลือกคือเข้าสามสาม กับโจมตีข้างนอกอ่าฮะงั้นผมเลือกที่จะ โจมตีข้างนอกดีกว่านะครับ โจมตีข้างนอกเขาเล่นปุ๊บอ่าโอเคอันนี้เขาเล่นกระโดดใช่ไหมฮะทีนี้ตามโจเซกิเราเล่นอย่างนี้นะครับแต่ตอนนี้รูปใหม่เราก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะครับ ก็คือเราจะกันไม่ไม่ให้เขาอ่ะได้สกัดหรือสร้างโมโยอย่างเช่นสมมติว่า เพราะว่าการเล่นเส้นสี่อ่ะส่วนใหญ่แล้วนะครับเขาจะเน้นไปทางข้างนอกเป็นหลักนะฮะหรือไม่ก็ อ่าไปกดหรือพื้นที่เราอะไรประมาณนี้นะครับผมทีนี้ถ้าสมมติเราเล่นตามโจปกตินะครับ เขาจะสามารถเล่นอย่างนี้ต่อได้นะฮะอย่างนี้กลายว่าเขากดเราแล้วก็พุ่งไปข้างตรงกลางได้นะครับผมโอ้ เดี๋ยวนะเม็ดนี้เลยเหรออืม เม็ดนี้เอาผมขอส่องก่อนนิดนึงโอ้ยชนะสี่เกมรวดเอาแล้วไง อ่าถ้าเล่นนี่เหรอปุ๊บปั๊บอัตลินะฮะ อัตลิกึบกึบเอ้ยผมว่าผมกินมุมเลยดีกว่านะ อืมผมว่ากินมุมนะเซนเต้นะฮะ จริงๆเม็ดนี้เขาผมว่าไม่ค่อยดีนะ เขาอาจจะได้ข้างนอกนะเขาอาจจะพอใจกับข้างนอกนะครับแต่ว่า จริงๆแล้ว ผมว่า สีดำไม่ได้อะไรเลยครับมุมถูกยึดแถมขาวก็ได้เซนเต้มา กระโดดอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ไม่ค่อยได้โอ้โหแล้วก็เดินมาเส้นล่างอีก นะครับอันนี้ผมว่าผมกลับมายืนต่อแล้วครับ อืม เดี๋ยวนี้ผมมีทางเลือกสองจุดคือเข้าสามสามเลยแต่ว่า ดำแข็งแรงนะครับผมว่าคิดว่าเขาอาจจะเล่นหนีบนะครับงั้นผมเล่นนี้เลย พอมีเรื่องตัวนี้ขึ้นมาความหวังนี้เขาเล่น หมากกระจุกเดียวตลอดเลยนะผมว่านะไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับอันนี้ผมว่านะเดี๋ยวผมอาจจะต้องทิ้งมือละ อืมอาจจะต้องเล่นไม่นี่นะครับ เขาจะเล่นโจเดิมไหม อืม เปลี่ยนโจนะฮะ โอเค โอเค นี่ผมก็ ทีนี้โจ โจ โจสกิดตรงเนี้ยนะครับ มันมีกระโดดขึ้นนะครับ หนีบนะฮะ แล้วเข้าสามสามนะครับ ทีนี้ถ้าเราวิเคราะห์ ดำมีตรงนี้นะครับ ถ้าเราเล่นตรงนี้ขึ้นมา เราจบเป็นเซนเต้ของสีดำนะฮะ แล้วตรงนี้เข้ามาเขาก็อาจจะขยายได้นะครับ ถ้าเราไม่อยากเล่นปุ๊บ เราก็อาจจะเล่นหนีบนะครับ ถ้าเล่นหนีบเขาเล่นนี่นะครับ เราปิดตึก ถึง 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 อย่างนี้นะครับ อืม ก็ อืม ก็อาจจะเล่นได้นะ อืม อืม กับ เข้าสามสามแล้วเราเอาพื้นที่ตรงกลางจากตรงนี้ อืม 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 เฮ้ย ผมว่าผมเข้าสามสามดีกว่า เดี๋ยวตรง ตรงเนี้ยผมหาทางเข้าไปลดหรืออะไรตรงนี้ได้นะครับ เขาชนะ สี่เกมรวดเลยนะ แสดงว่าเขาน่าจะเป็น สอง คิวที่แข็งๆนะ นะครับ แต่ก็ น่าจะมีจุด X กับผมแล้วล่ะ <laughs> อืม การตั้งขึ้นงี้ไม่ค่อย ในตามสติผมว่าไม่ค่อย work นะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เนี่ยเขาเดินจุดเดียวแล้วเขาไม่มีแต้มเลยอ่ะ ตรงนี้มาผมก็เบียดตรงนี้ครับ ไม่ ไม่ ไม่ได้ใหญ่ โอ้โห เขาจะเอาพื้นที่ตรงนี้เหรอ ผมว่ามัน ได้เต็มที่ก็หนึ่ง สอง สาม ได้เพิ่มมาทีละสามแต้ม เอาผมเอาให้ ให้ ให้ ได้ทีละสามแต้ม อะ เอาไปดิ อยากได้เอาไปเลยสามแต้ม แต่ว่าตรงนี้ใหญ่นะครับ ตรงนี้ใหญ่ เดี๋ยว เดี๋ยวผมต้องรับตรงนี้ละ โอเค เขารับ เขาเล่นก่อนนะฮะ อืม เดี๋ยวนะ ตรงนี้เหรอ ตรงนี้ อ่ะ ผมขู่ตรงนี้ก่อน แล้วผมก็ทะแยง จริงๆมันก็จะมีตามโจของมันอยู่นะครับ เมนนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ อัตลิขึ้นมานะครับ แล้วก็เบียด แบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าตรงนี้สีดำจะได้ตรงข้างนอกไง อย่างนี้เราข้างนอกสีดำยังไม่ได้นะฮะ แล้วเขาผลักแบบนี้ไม่ค่อยดีสำหรับสี สีขาว สี สีดำด้วยสิ เพราะว่าตรงนี้มันเกิดขึ้น อืม ผมกำลังคิดอยู่ว่าถ้าผมตั้งขึ้นใช่ไหม ผมเล่นตรงนี้ อืม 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 หรือเราเล่นนี่แล้วปิดนี่ตั้งขึ้นเชื่อม เชื่อม ต่อปึ๊ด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  หรือเราเล่นอย่างนี้ อืม ตรงนี้จริงๆ จุดนี้เป็นจุดที่ผมอยากเล่นนะครับ อืม เอ่อ ถ้าผมอยากเล่นตรงจุดนั้นใช่ไหม มันก็จะมีจุดหนึ่งคือผมสามารถเล่นตรงนี้เพื่อเอาเซนเต้นะฮะ อืม อืม ก็น่าจะได้นะ เล่นตรงนี้เอาเซนเต้แล้วก็กระโดดตรงนี้ ผมว่าก็เป็นหมากที่โอเคนะ ตรงนี้อ่าเขาตั้งขึ้นใช่ไหมทีนี้ อืมผมอาจจะงัดขึ้นแล้วตรงนี้ปุ๊บ เพราะตรงเนี้ยเขามีปัญหาเรื่องแผลตัดตรงนี้นะทีนี้แต่ตรงถ้าเขาเล่นอย่างนี้ปุ๊บ เขาผมคิดว่าเขาน่าจะไม่มีปัญหาและแผลตัดทีนี้ผมตั้งขึ้นตรงนี้เหรอเขาตัด โชะไม่ได้ครับเพราะมันมีเรื่องของแผลตัดตรงนี้อีกอีกจุดหนึ่งด้วยนะฮะที่ ที่ผมสามารถตั้งนั่นได้นี่ผมกำลังคิดอยู่ double honey ปิดนี่ต่อออกมาตึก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 บิดนี่บิดนี่บิดนี่เอ้ยได้อยู่นะครับ double honey โอ้ อะไรเนี่ยเดี๋ยวนะ เกินไป เดี๋ยวนะได้เหรอตะลิเชื่อมปิดนี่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  เฮ้ยไม่เฮ้ยเขายอมขายเลยเหรอ วากาต้าบ้าน่ะ บ้าน่า บ้าน่าถ้าผมเชื่อมเขาเชื่อมตรงนี้ บ้าน่าตรงนี้ใหญ่มากเลยนะเอาแล้วไม่สนแล้ว <laughs> ตรงนี้ขอว่าเขาตายนะ น่าจะตายนะไม่น่าไม่น่า ไม่น่ารอดนะเนี่ย ใช่ไหมเนี่ยแล้วผมก็เบียด ใช่ไหมน่าจะตายนะ เนี่ย ใช่ไหม ผมว่าผมว่าอ่านไม่ผิดนะอืม โอ้ตรงนี้ก็ไม่ไม่น่าไม่น่ามีอะไรมั้งถ้าเล่นตรงนี้ถ้าเล่นตรงนี้เขาปากเสือ นี่ใช่ไหม อืมอืม ถ้าเราเล่นตรงนี้เลยถ้าเราเล่นตรงนี้สกัดจุดปุ๊บเขาก็อย่า ตึกตึกเล่นตรงนี้จึ๊ก อืม อ่าฮะผมกำลังคิดอยู่ว่าจะเล่นนี่ดีไหมถ้าเล่นนี่ครับตึกตึกก็ปิดนี่เราเล่นนี่ อ่าฮะถ้าเล่นตรงปึ๊กเขา กระโดดเหรอกระโดด ทิ่มปึ๊บปึ๊บเราก็ตัดอ่าฮะโอเคงั้นผมเล่นนี่เลย มันต้องบอกว่ายังไงดีอ่ะเขาเขาอ่ะรู้หรือเปล่าว่าตรงนี้มันมันตายเขา double ทันนี่เขาเขาคิดว่าตรงนี้ใหญ่นะ นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วตรงเนี้ยโดนกินตรงเนี้ยทำลายพื้นที่สีดำแถม เราได้พื้นที่อย่างเงี้ยออกข้างใหญ่นะแล้วกินกินแค่สองเม็ดเนี้ยไม่ได้ใหญ่สำหรับผมเลยอะนะครับอันนี้ค่อนข้างใหญ่กว่า เนี่ย โอ้โห เดี๋ยวนะกินตรงนี้เหรอ ผมเล่นตรงนี้อีกสักจุดหนึ่งก็ยังใหญ่เลย ทีนี้เดี๋ยวนะถ้าตึกตึกเขาตัดโชอัตลิอัตลิ ผมกำลังคิดอยู่ว่าถ้าเขาตัดชึบชึบ อืม อืมฮึ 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 อ๋อ โอเค อ่า อ่าฮะ โอเค ไม่น่าจะมีผลนะครับ งั้นผมเล่นนี่เลย คือเขาโฟกัสแค่จุดเดียวเกินไปนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่หลายๆคนที่เป็นคิวมักชอบทำนะ เดินจุดเดียวไม่สนอะไรเลยเนี่ยเห็นไหม <laughs> เขาโฟกัสแค่จุดเดียว ไอ้จุดเนี้ยเขาโฟกัสทำไมก็ไม่รู้นะฮะ อืม นี่ผมก็ขอตะลิดูก่อนสิ แหวกออกมา นะครับ แล้วก็ตั้งขึ้นนะฮะ โอเค นี่ผมก็ตัด อ่าฮะ อืม โอเค ไม่ ไม่มีผลเพราะว่าตรงนี้ถ้าเขาเชื่อมผมกินนี้อยู่แล้ว เอ่อ ถ้าผมต่อออกมาเขาตึกตึกเขาเชื่อมเราเล่นตรงนี้ อ่าฮะ อ่าฮะ อืม กำลังคิดอยู่ว่าผมจะทิ้งมือดีไหม กระโดดตรงนี้ก็ถือว่าใหญ่นะ เพราะว่าถ้าผมตัดตรงนี้ใช่ไหม เขาแปะหัวมา เขาจะทำลายพื้นที่ตรงข้างบนผมได้ ถ้าเขาเชื่อม อืม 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 ถ้าเขาเชื่อมผมก็เชื่อมตรงนี้ เขานี่เรากิน เขาตะลิเชื่อม อืม เขาต่อลงเชื่อมบิดนี่ นี่ตัดนี่ นี่ ทิ้งนี่ เชื่อมนี่ กินนี่ ได้อยู่ โอเค กระโดดเลย อย่างน้อยกระโดดตรงเนี้ย ผมจะได้โฟกัสพื้นที่ตรงนี้ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ ว่า เฮ้ย เราก็ไม่จำเป็นต้องไปรับนะฮะ เราดูว่า เอ้ย จุดไหนที่มันดูแล้วเดินได้ดีนะครับ เราก็เดินก่อนได้นะฮะ อันเนี้ยเราสามารถกระโดดตรงนี้เห็นไหม โจมตีสีดำด้วยนะครับ แล้วก็ พัฒนาแต้มตรงนี้ด้วยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นหมากที่ดีสำหรับเรานะ อืม อันนี้เขาน่าจะไม่น่าจะต่อรอดนะฮะ หยอดใช่ไหม หยอด หยอดได้ ถ้าหยอดปุ๊บเขาเล่นไม่ได้อยู่แล้ว ถ้าหยอดเขากินเราก็กินตรงนี้ โอเคได้ โอเค แล้วผมก็กิน ถ้าผมกินตรงนี้เขาเล่นนี่ผมอัตลินะฮะ ก็ ก็เป็นไหมมันต่างกันหนึ่งล้ม แล้วทีเนี้ย แทนที่ผมจะ เดินตัวเองแข็งแรง ผมสู้กระโดดออกมาข้างนอก แล้วตรงนี้ผมก็อ่านหมากให้เคลียร์นะครับ จริงการอ่านหมากเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ ทีนี้ผมไม่อยากฆ่าละ แต่ผมอยากเอาโฟกัสพื้นที่ตรงนี้แทนนะฮะ ผมก็จะตั้งขึ้นนะครับ ไม่จำเป็นต้องฆ่า นะครับ หมากล้อมไม่ใช่ฆ่านะครับ หมากล้อมมันคือหมากล้อมนะ ไม่ใช่หมากฆ่าแกงนะครับ อย่า เพื่อนๆก็อย่าไปสับสนกับมันนะ หมากล้อมคือล้อมนะครับ ไม่ใช่หมากฆ่านะฮะ อันนี้เขาก็ทำอะไรไม่รู้เราแข็งแรงแล้วนี่เนาะเราก็ปิดล้อมตรงนี้ต่อได้เลยครับ แต่ว่าจริงๆตรงนี้มันก็อาจจะใหญ่เนาะถ้าเล่นนี่ ชึบชึบเห็นไหมฮะนี่ใหญ่มากเขาโฟกัสแค่จุดเดียวเลยเขาไม่ได้เดินจุดไหนเลยทำไมเขาชนะถึงสี่เกมรวดเลยอ่ะทำไมอ่ะอันนี้ผมก็เล่นนี่ก่อน ทีเนี้ย จังหวะเนี้ยโอ้เบียดขึ้นเหรอ เบียดขึ้นเหรอผมอัตลิแล้วผมยอมให้เขาเอาพื้นที่มุมเลยแล้วผมเอาตรงนี้แทนนะฮะ อืมเดี๋ยวก่อนนะได้หรือเปล่า อืมถ้าผมปิดตรงนี้ อืมอืม อืมฮึแต่ถ้าเอาความชัวร์ก็ตรงนี้เราจะรู้ว่าเขาได้กินพื้นที่มุมแล้วก็ ตรงนี้ตรงนี้ แต่ถ้าเราอยากจะสู้เราก็ต้องเล่นอย่างนี้ อืมผมว่าผมสู้ได้นะไม่น่า ผมว่าผมสู้ได้นะ ข้างนอกมันมีแต่ขาว <laughs> ตอนเนี้ยพื้นที่ดำแทบไม่เหลือเลยตรงนี้นิดเดียวนี่นิดเดียวเอง อืม โอ้ โอเค กินแล้วครับ อ่ะ ทำไมอ่ะ โอ้โหจริงๆผม แต่เวลาเพื่อนๆดูนะครับเราจะเข้าไปบุกนะเราต้องอาศัยหมากที่ตายให้เกิดประโยชน์ในการสร้างรูปร่างที่แข็งแรงนะครับจริงๆเม็ดนี้เราอาจจะเล่นอย่างนี้ก็ได้ ปึ๊บปึ๊บแล้วก็เล่นอย่างนี้ปึ๊บแล้วก็เบียดอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปนะฮะ ถ้ากับอย่างนี้ออกมาเขาใช้ไม่ได้ใช้ประโยชน์จากตรงนี้แล้วเท่ากับว่าเขาแค่หนีเฉยๆนี่เท่ากับว่า ผมจะแข็งแรงมากๆนะครับแล้วก็ เดิน ยังไงก็ได้แล้วตอนนี้นี่คือผมแบบ ไม่ให้เขาไปตรงกลางแล้ว อ่ะอาจจะเล่นแค่นี้นะฮะ อืม อ๋อฮะตรงนี้เราไม่ต้องสนใจครับเขาอยู่ตรงข้างในอยู่แล้วนะครับขังเขาก่อนนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ เขาจะเดินต่อลงอะไรก็ ก็แค่ปิดนะครับสุดท้าย เขาอยู่ข้างในเราแค่ไม่ให้เขาสร้างสองห้องได้ก็พอแล้วนะฮะอันนี้เราก็ชนะแล้วนะครับ เห็นไหมหมากล้อมเล่นง่ายนิดเดียวใครบอกว่าหมากล้อมเล่นยาก เพียงแต่แค่เราจะให้เก่งนะครับแล้วไปสู่ระดับที่สูงขึ้นนะมันต้องใช้ ความพยายามครับ ไม่มีใครที่อยู่เป็นถึงระดับสูงได้โดยที่ไม่มีความพยายามครับผมถูกไหม นะครับ ตรงนี้ผมว่าน่าจะเล่นตรงนี้ก็ได้ เอาชัวร์นะเพราะว่าจริงๆแล้วตรงนี้เขาน่าจะตายแล้วล่ะ เดี๋ยวนะฮะ น่าจะตายละ ตึก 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 เขาตัดโชะ อันเด้ง อันเด้ง เด้ง เด้ง อืม อ่าฮะ ถ้าเอาความชัวร์ก็นี่ได้เลยฮะ อืม ถ้าผมตัดตรงนี้ล่ะ ถ้าผมตัดตรงนี้ปุ๊บเขาอัตลิ ผมโป๊ะ โชะ แล้วเขาก็เล่นตรงนี้โชะ โชะ เอ้ย เฮ้ย เขาไม่มีห้องหรือเปล่า บ้านอ่ะ ดับเบิลอัตลิใช่ไหม ผมก็เชื่อม ไม่น่าได้มั้ง ตรงนี้ผมเล่นตรงนี้ ชึบ สอลง เล่นตรง ถ้าเล่นตรงนี้ปุ๊บเขาอัตลิ ไม่ได้ครับ ก็เหมือนเดิม และอย่างหนึ่งนะ เขารีบร้อนไปไหนก็ไม่รู้ เราเล่นไปถึง หนึ่งร้อยสามสิบแปด เวลาผมตั้งไว้ ยี่สิบ นี่เพิ่งไปสามนาทีเองนะ จริงๆอ่ะ เราควรจะต้องคิดนะฮะ ถ้าเรายังไม่ได้แบบ ฝีมือเก่งกาจนะฮะ เก่งแบบอ่านหมากได้อย่างเทพเลยนะ ก็ยังไม่ ไม่สมควรต้องเดินเร็วนะครับ ยิ่งควรต้องคิดด้วยซ้ำนะฮะ อันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรนะครับ อันนี้น่าจะ ตึ๊ก ตึ๊ก ตรงนี้เป็นห้องปลอมอยู่แล้วนะครับ งั้นผมก็กินหนึ่งเม็ดเลยดีกว่า อันนี้เคลียร์ละ กินหนึ่งเม็ดที่เคลียร์เลย โอ้โห อันนี้เขาถูตรงนี้เหรอ อืม อืมฮึ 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 เหมือนจะไม่ได้นะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ อ่ะ อีกอย่างเนี่ย เดี๋ยวนะ ผมก็ ตอนนี้ผมแข็งแรงถูกไหม มันผมควรต้องทำให้แข็งแรง ตรงนี้เราเขาแข็งแรง ตอนนี้คือผมเล่นง่ายมากเลย ทุกอย่างคือผมแข็งแรงหมดเลย เอ่อ นี่คือผมไม่รู้ว่าเขาต้องการทำอะไรอะเนี่ย เชื่อมกินเหรอ อ่ะ งั้นผมเชื่อม คือตอนนี้คือผมไม่รู้ว่าเขาต้องการทำอะไรนะเนี่ย คืองงมาก ตอนเนี้ยต่อให้เขาจะไปหนีรอดอะไรตรงนี้นะ ผมได้แค่พื้นที่แค่เนี้ยผมก็คุ้มแล้วนะฮะ อืม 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 ถ้าผมจะตะลิตรงนี้ล่ะ ถ้าผมตึกตะลิตรงนี้เชื่อม อ๋อ อ๋อฮะ โอเค ผมให้เขาตรงนี้ก็ได้ อ่ะ กินไม่ไม่ได้มีผลอะไรอ่ะ แล้วตรงนี้ผมก็ จบด้วยการต่อสู้ตรงนี้แล้ว โอเคนะ แล้วก็ เล่นเบียดตรงนี้กับตรงนี้ อันไหนใหญ่กว่า อืม ผมว่านี่ใหญ่กว่านะ เพราะว่าตรงนี้มัน ไม่ได้ขนาดนั้นนะ อ่าฮะ เพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวผมอ่ะจะใช้หมากต่อออกตรงเนี้ยในการสร้างตรงนี้แข็งแรงอยู่แล้วนะครับ อ่าฮะ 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 เขาพยายามสร้างเนาะ แต่จริงๆแล้วผมให้เขาตรงนี้ทั้งหมดเลยก็ได้นะ เพราะว่ายังไง ผมว่าเขา ผมว่าผมน่าจะ ชนะแล้วล่ะ อืมอืม อืมอืม อืม อืม ถ้าต่อออกโป๊ะโป๊ะเรา วินนี่ อ่ะ เดี๋ยวผมขอลองดูที่ต่อออกเขาจะรับยังไง โอเค งั้นผมอัตลิ ผมอยากเห็นว่าเขาจะรับยังไงนะครับ แล้วเดี๋ยวผมขอเบียดตรงนี้ อัตลิสองเม็ด ขู่เชื่อม เบียดนี่ ดูซิเขารับไง อืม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 อ๋อตายตายหมดนี่น่ะ ใช่ไหมผมว่าผมว่าผมว่าอ่านไม่พลาดนะ คนที่ยังฝีมือยิงคิวนะครับ อยากที่อยากจะเก่งแก่งขึ้นนะครับ ควรเดินแล้วคิดก่อน เนี่ยเขาเดินเร็วมาก เขาใช้เวลา ไปแค่สี่นาทีเองนะ ตั้งไว้ยี่สิบอะนะครับ เล่นไปร้อยหก ร้อยหกสิบแปดแล้วอะนะครับ อันนี้ผมรับอยู่แล้ว อ่า สีส้มๆเขาจะต้องถูก ตัว X ของผมนะครับ <laughs> ในการจำ จำนองนะฮะ อันนี้น่าจะเขาตายแล้วล่ะ ครับ ตายละ เอากินดิครับ ปุ่ม เฮ้ย ผมว่า ทำไมเขายังไม่ยอมอ่ะ อืม ตรงนี้ก็ใหญ่นะ อืม งั้นผมเล่นนี่ อือฮึ กระโดดเลย ตรงนี้เป็นจุดเดียวที่เป็นพื้นที่ที่ใหญ่ที่สุดของเกมแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นค่อนข้างใหญ่มากนะ เอาจริงๆ ใหญ่ๆ มันใหญ่เลยแหละนะครับ นี่ผมก็ไม่เขาได้ตรงนี้ก็ได้ ทำไมอ่ะ ไม่ ทำไมเขาทำอย่างนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทำไมอ่ะเออ <coughs> อันนี้เซนเต้ อ่าฮะ เชื่อม โอ้ อ่ะ โอเค งั้นผมอาจจะเล่นอย่างนี้ แล้วก็อัตลิ เอาพื้นที่ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เชื่อมเป็นนี้นะครับ อาจจะเล่นอย่างนี้ อ่าฮะ ตรงนี้ใหญ่ใช่ไหม เพราะว่านี่ใหญ่กว่านะ ทีนี้ผมจะเล่นตรงนี้เหรอ ปุ๊บปั๊บปั๊บ อืม ตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วอ่ะ คือผมไม่เข้าใจว่าทำไมเขาไม่ยอม เฮ้ย โป๊ะโป๊ะโป๊ะ กินดิ ใหญ่ ใหญ่นะเนี่ย อืม เล่น เล่นตรงนี้ไม่ได้อยู่แล้วครับ โดนสแลมแบ็ก อะไรอ่ะ ตัด อืม นี่ เฮ้ย จริงๆ เขาชนะสี่เกมรวดมันต้อง ตึงกว่านี้นะ นี่มัน อย่างเนี้ย อะไรเนี่ย เอ้ย ผมต้องรับมือไหมเนี่ย อะไรอ่ะ เล่นนี่หรอ ตั้งขึ้นตรงนี้หรอ กิน ไม่มีอะไรหรือเปล่า ไม่มีอะไรนะ น่าจะเล่น อืม ไม่ ไม่น่ามีอะไรนะ ผมต่อลงเลย ผมยังไม่รู้เลยว่าเขาต้องการทำอะไรเนี่ย อ่าฮะ อืม อันนี้ผมอาจจะได้อัตลิตรงนี้นะ แล้วก็มาปิดแต้มตรงนี้ละ โอ้ยเดินคิดหน่อยก็ได้พ่อคุณ เผลอๆอาจคนนี้อาจจะเป็นเด็กด้วยนะทำไมการเดินเหมือนแบบเหมือนเด็กเลย อันนี้ผมก็เบียดก่อน อ่ะฮะ โอ้โอเคเดี๋ยวนะอันนี้ก็อ๋อโอเคนี้ใหญ่ อ่าเดี๋ยวนะนี่อันนี้อันนี้ผมต้องรับด้วยเหรอ ถ้าปุ๊บบิดตรงนี้อัตลิ อืมเชื่อม ไม่ต้องรับต้องรับด้วยเหรอ ผมว่าไม่ต้องรับนะอัตลิเลย <laughs> คือ เอาง่ายๆนะผมรู้สึกว่าเขาเดินไม่เหมือน สอง เค <laughs> อะไรเนี่ย เดี๋ยวเพื่อนๆคิดว่ายังไงอ่ะผมไม่รู้เหมือนกันนะแล้วผมไม่ เนี่ย อะ อะไรอ่ะตรงนี้มัน ต่อมามันไม่มีอะไรอ่ะเอาพื้นที่แล้วอ่ะ เขาต้องการอะไรเนี่ยผมยังไม่เข้าผมยังไม่เข้าใจเลยอ่ะ อืม เฮ้ย เดี๋ยวนะถ้าเล่นนี่ผมก็ก่อนยาก ไม่มีอะไรนะมันมันได้ด้วยเหรอ กินแล้ว ขู่ตัดก็ยังไม่ได้ขู่ตัดเลยมันตายอยู่แล้วอ่ะ เอามาทำไมอ่ะ เล่นนี่ผมเชื่อ โอเคผมต้องเล่นตรงนี้ก่อน
초읽기 를 시작 합니다.
ไอออด อ่าฮะ อ๋อตัดชึบเชื่อม อืม โอ้โหอันนี้ผมเปลี่ยนเลย เกมนี้นะครับเป็นสิ่งที่แบบ คิวอะคิวอะแล้วผมก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่าผมสู้กับสองคิวอยู่เลยนะ เนี่ย อีอย่างเนี่ย ไม่เข้าใจ มันได้ด้วยเหรอ เออมันได้ด้วยเหรอ กินแล้ว กินแล้วเอาลมหายใจแล้ว เบ้ยเนี่ยอะไรเนี่ย มันได้เหรอผมตัดแล้ว อะไรอ่ะ เนี่ยผมไม่รู้สึกว่าผมเล่นกับสองคิวอยู่เลยนะ นี่ผมดูได้ไหมเนี่ยว่ามัน เหมือนผมเล่นกับบอทเลย อะไรเนี่ย อันนี้ตัดออกมา นี่กินอยู่แล้ว นี่มัน ไม่มีผลอะไรนะ ผมอันตริตรงนี้ดีกว่าช่วย อืม สตาร์ทนับเกมเหรอ อ่ะ นับ นับ เนี่ยชนะ โอ้ โอเค ก็ถือว่านะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ด้วยนะครับ กด subscribe ลืมกดแชร์เป็นกำลังใจของเรานะครับ ถ้าใครอยากสนับสนุนเราก็ได้ที่ข้างล่างนี้เลยนะครับ ถ้าใคร ที่ยังเดินเหมือนคิวนะครับ ของ คราวนี้อยู่นะ หวังว่า จะเป็นประโยชน์นะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ